รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมตามรอยรสชาติอาหารไทยโบราณโบราณชนิดหนึ่งที่เรียกว่าขนมจีนน้ำยา แต่วันนี้เราจะใส่ไอเดียเก๋ไก๋ให้ เราจะตั้งชื่อใหม่ค่ะ มันจะชื่อว่าขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลาบัวลอย เราจะใช้น้ำแกงแดงของรอยไทยเลยนะคะ แกงเผ็ดแดงธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยเป็นกล่องใหญ่ทำให้ง่ายขึ้นเพราะว่าปรุงรสมาแล้วด้วยนะคะ รอให้เดือด เมื่อนำน้ำแกงแดงของรอยไทยใส่ลงกระทะหรือหม้อแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะนำกระชายสับประมาณ1ถ้วยเนี่ยใส่ลงไป นะคะ หอมๆ แล้วเราก็จะนำปลาป่น คุณผู้ชมสามารถซื้อปลากรอบมาตำป่นเอง หรือว่าซื้อในขวดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปอีก1ถ้วยหอมๆ และเพื่อความแซ่บอีกนิด เราจะใส่พริกป่นลงไป1ช้อนชาค่ะ เมื่อทุกอย่างเดือดนะคะ คุณผู้ชมก็จะนำเห็ดสับ วันนี้เราจะใช้เห็ดฟางนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะใส่ลูกชิ้นปลาบัวลอยของเราเลยค่ะ แป๊บเดียวนะคะคุณผู้ชมเมื่อมันเดือดแล้วก็แตกมัน เราก็จะตักเสิร์ฟ วันนี้เราจะมีเหมือดก็คือถั่วงอกดิบ มะระ ไข่ต้ม แล้วก็ผักกาดดองค่ะ ในพริบตานะคะ ขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลาบัวลอยของเราก็เสร็จเรียบร้อย คุณผู้ชมสามารถทำรับแขกได้เลยนะคะ รวดเร็วทันใจอร่อยจริงๆเลยค่ะ เอาละค่ะ พบกับรอยไทยไอเดียได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ